สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ แฟนเพจ Facebook เอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคนะครับซึ่งเป็นแฟนเพจ Facebook ของคุณอัษฎางค์ยมนาคได้เขียนข้อความเอาไว้พร้อมกับแชร์รูปภาพ ได้อย่างน่าสนใจนะครับคุณอัษฎางค์นั้นเป็นการแชร์รูปภาพของนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับที่มีการทำเป็นแบนเนอร์บอกว่าเสนอไปเรื่อยไอ้บูเสนอแก้กฎหมาย เลือกตั้งท้องถิ่น ลดอายุผู้สมัครนายกอบตจากสามสิบห้าเหลือสิบแปดปีสิบแปดปียังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะบูด ซึ่ง ประกอบกับการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าจบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายจริงไหมครับมีประเทศไหนในโลกที่มีนักการเมืองอายุสิบแปดปีไหมครับเอาแค่เรื่องการขับขี่รถยนต์ในต่างประเทศถ้ามีคนที่อายุน้อยกว่ายี่สิบห้าปีขับรถจะต้องจ่ายเงินซื้อประกันแพงกว่าปกติเกือบเท่าตัว เพราะเขารู้ว่าสติสัมปชัญญะการตัดสินใจวุฒิภาวะและการควบคุมอารมณ์ของวัยรุ่นพลุ้งพล่านขนาดไหนผมเชื่อว่าเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้และไม่มีทางเป็นจริงได้และเขารู้ว่าที่เสนอแบบนี้ต้องมีคนคัดค้านแต่ที่เสนอแบบนี้เพื่อซื้อใจเด็กๆเท่านั้นยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวทำให้เด็กเห็นว่าหนึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่คัดค้านเส้นทางการเมืองของวัยรุ่นสองปิยบุตรเห็นคุณค่าของเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่คุณอัษฎางค์ยมนาคนั้นได้เขียนเอาไว้น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นนายปิยบุตรแสงกนกกุลนั้นเนี่ยมักจะมีข้อเสนออะไรออกมาแบบแปลกๆที่ขัดหูขัดตากับ ความเป็นจริงที่ควรจะเป็นขัดหูขัดตากับสังคมอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่นั่นแหละการที่นายปิยบุตรเสนอแบบนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะไปเข้าทางบรรดากลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เอาด้วยกับพวกเขาเห็นด้วยกับพวกเขาเห็นด้วยกับพรรคการเมืองที่พวกเขานั้นสนับสนุนนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างที่คุณอัษฎางค์บอกนะครับยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวก็ อย่างแรกเนี่ยครับกลุ่มวัยรุ่นก็จะมองว่ากลุ่มคนที่คัดค้านนั้นเนี่ยครับไปตัด เส้นทางการเมืองของพวกเขาส่วน อีกทางหนึ่งนั้นก็มองนายปิยบุตรนั้นว่าโอ้นี่เป็นฮีโร่ของพวกเขานี่เป็นคนที่เห็นคุณค่าของความเป็นวัยรุ่นเห็นคุณค่าของคนหนุ่มสาวที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ ทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าคนพวกนี้เนี่ยนะอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองนั้นได้ประโยชน์ก็มักจะพูดออกไปสื่อสารออกไปนะครับทั้งที่ความเป็นจริงนั้นหลายเรื่องหลายอย่างสังคมโลกนั้นก็ไม่ได้ยอมรับหรือว่าในโลกนี้มันก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นหรือว่าโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้น้อยมากแต่ว่าอยากจะทำอยากจะเสนออยากจะคิดเพราะคิดแล้วทำแล้วสิ่งเหล่านั้นพวกพ้องของตนเองและตัวเองนั้นได้ประโยชน์ใช่หรือไม่